เปิดตัวแล้ว Vivo X200 มือถือระดับเรือธงจาก Vivo ใช้ชิปตัวท็อปสุดใหม่ล่าสุด Dimensity 9400 พร้อมเทคโนโลยีกล้องจากค่าย Zeiss และคลิปนี้ Presented by AOB Mobile มาบุญครอง ล่าสุดนะครับผมทาง Vivo ก็ได้เปิดตัวมือถือระดับเรือธงของค่ายออกมาแล้วนะครับผมนั่นก็คือ Vivo X200 Series นะผมซึ่ง Vivo X200 เนี่ยก็เปิดตัวมา 3 รุ่นย่อยนะครับผมนั่นคือ Vivo X200 X200 Pro แล้วก็ X200 Pro Mini นะครับผมซึ่งขนาดหน้าจอของแต่ละรุ่นก็จะแตกต่างกันไปนะครับผมก็จะมีรุ่นหน้าจอเล็กสุดก็คือ X200 Pro Mini นะครับผมแล้วก็ใหญ่ขึ้นมาก็จะเป็น X200 แล้วก็จอใหญ่สุดก็จะเป็น X200 Pro ในรุ่น Pro ก็จะใช้หน้าจอแบบ LTPO AMOLED นะครับผมส่วนรุ่นธรรมดาเนี่ยก็จะใช้หน้าจอแบบ LTPS AMOLED ในส่วนของสเปคกล้องก็จะแตกต่างกันไปนะสเปคที่ดีที่สุดจะยกให้ตัว Vivo X200 Pro นะผมรองลงมาก็จะเป็น X200 Pro Mini นะผมแล้วก็แบบธรรมดาก็จะเป็น X200 และแน่นอนนะ Vivo X200 ทุกรุ่นใช้เทคโนโลยีกล้องจากค่าย Zeiss นะผมเรียกได้ว่าเป็นตัวชูโรงเลยทีเดียวนะผมจากที่ทุกคนประทับใจใน Vivo X100 Ultra นะผมมาในตัวรุ่นใหม่ล่าสุดนี้นะครับผม Vivo X200 เนี่ยยิ่งพัฒนายิ่งดีไปกว่าเดิมอีก ส่วนเรื่องชิปเซ็ตนะครับผมความแรงก็เด่นไม่แพ้เรื่องกล้องนะตัวนี้ใช้เป็นชิปเซ็ตตัวใหม่ล่าสุดนะ Dimensity 9400 นะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าจากผลการทดสอบโดย AnTuTu เนี่ยมันได้คะแนนทะลุ 3 ล้านคะแนนเป็นที่เรียบร้อยเป็นเครื่องแรกนะครับผมโอ้โห เรียกได้ว่าตัวนี้มันแรงจริงนะ Dimensity 9400 และระบบสแกนลายนิ้วมือนะครับผมในรุ่น X200 ธรรมดาแล้วก็ X200 Pro Mini เนี่ยจะใช้ระบบสแกนลายนิ้วมือแบบ Optical นะส่วนในรุ่น X200 Pro เนี่ยจะใช้ระบบสแกนลายนิ้วมือแบบ 3D Ultrasonic ซึ่งจะรวดเร็วกว่าแล้วก็แม่นยำยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของความจุแบตเตอรี่นะผมในรุ่น X200 ธรรมดาเนี่ยจะมีความจุอยู่ที่ 5,800 มิลลิแอมป์รุ่น X200 Pro จะมีความจุอยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมป์แล้วก็ X200 Pro Mini จะมีความจุอยู่ที่ 5,700 มิลลิแอมป์และทั้ง 3 รุ่นนะจะรองรับระบบ fast charge ดังนี้นะถ้าชาร์จแบบใช้สายเนี่ยจะชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ 90 วัตต์แต่ถ้าชาร์จแบบไร้สายเนี่ยจะชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ 30 วัตต์นะและ Vivo X200 ทั้ง 3 รุ่นก็จะรองรับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นระดับ IP68 แล้วก็ IP69 ส่วนในเรื่องระบบปฏิบัติการนะครับผม Vivo X200 ก็จะใช้เป็น Origin OS 5 นะครับผมบนพื้นฐานของ Android 15 นะครับผมนั่นก็คือรุ่นนี้แกะกล่องมาเป็น Android 15 เลยนะครับผมไม่ต้องรออัปเดตเลย ฟังมาถึงตอนนี้เพื่อนๆก็คงอยากรู้ราคาค่าตัวของ Vivo X200 แต่ละรุ่นแล้วใช่ไหมครับผมซึ่งสเปคเริ่มต้นที่เขาขายเนี่ยก็จะเป็นสเปครุ่น RAM 12 GB ความจำ 256 GB นะในรุ่น X200 ธรรมดาเนี่ยราคาจะตกเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ 20,000 บาทนะครับผมในรุ่น Vivo X200 Pro เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 26,000 บาทนะครับผมและในรุ่น Vivo X200 Pro Mini เนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณ 23,000 บาทนะผมก็เป็นราคาเริ่มต้นนะผม แต่ถ้าเป็นรุ่นที่มีแรมเพิ่มขึ้นแล้วก็ความจุเพิ่มขึ้นเนี่ยราคาก็จะสูงขึ้นไปกว่านั้นนะ และถ้ามีข่าวสารเรื่องการวางจำหน่ายในไทยเมื่อไหร่นะผม ประเทศไทยจะเริ่มขายเมื่อไหร่ราคาจริงๆจะเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับผมและถ้าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับมือถือรุ่นนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับขอบคุณครับ